สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อใหญ่เกลี้ยงชาแนลพามาเบิ่งไร่แตงโมของคุณพ่อหนูกัน ฝั่งไทยสงฆ์ ออกแล้วเด้อ ออกลูกแล้ว ปีใหม่ เพิ่นว่าปีใหม่จั่งว่าจะได้เก็บผลผลิต เพิ่นว่า เบิ่งพุ่นนะพี่น้อง ออกลูกแล้ว ออกผลผลิตแล้ว แต่เพิ่นว่าปีใหม่จั่งค่อยสิได้เก็บ เพิ่นว่า ลุงกิลินอยู่นะ ก็สิใหญ่ไวเติบอยู่เด้เนาะ มันเนี่ย จอแซวซะ แต่เพิ่นว่าเคียหนึ่งเพิ่นสิเอาแค่ลูกหนึ่ง ว่าซั่นว่า โอ้ แต่ว่ามันก็ติดหลายอยู่เด้เนาะ หนึ่ง แต่ละต้นก็ล่ะ คุลุนกิลินอยู่ ผลผลิต อันนี้คือแตงโม โอ้ เพิ่นเก็บถิ่ม พี่น้อง เพิ่นสิเอาต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง เพิ่นสิเอาแค่ลูกหนึ่ง เอาลูกละต้น นอกนั้นเป็นหน่วยปลาย งาม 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 เบิ่งแน่ หน่วยกุลุนกิลินนี่ ว้าว ว้าว โอ้ ป่าทางพุ่นกำลังงาม อันป่านี่ให้ลูกหลายแล้ว ออกลูกชั่วแล้ว งามคือกันแล้ววะ เบิ่งแน่ โอ้ย ปีใหม่เพิ่นว่าสิเก็บผลผลิต ช่วงนี้พ่อใหญ่เกลี้ยงก็เลยมาถ่ายเอา ให้เบิ่งว่าเพิ่นปลูกจั่งใดมันคือได้ผลผลิต นี่แหละครับ เพิ่นปลูกจั่งซี้แหละครับ เห็นบ่ หน่วยกุลูนกิลีนอยู่ ปีใหม่เพิ่นว่า ปีใหม่เด้อพี่น้อง รอถ้าชิม <laughs> แตงโมของคุณพ่อหนูกันฝั่งไทยสงฆ์นะครับ โอ้ ดกของเพิ่นอยู่ แต่ว่าเพิ่นเก็บหน่วยน้อยออก อีกจักหน่อยเพิ่นก็สิมาเก็บออก เอาแต่หน่วยที่มันงามๆ จ่งไว้เพิ่นว่า เพิ่นสิจ่งไว้แต่หน่วยงามๆ เคียละ ต้นละลูก หรืองั้นต้นใดมันลูกงาม ก็สิปล่อยไว้หลาย บ่หลายดอก เพิ่นก็สิปล่อยไว้สองลูก ต้นละสองลูกไปอย่างๆ เบิ่งเนี่ย เพิ่นปลูกหลายอยู่ ทางนี้น้ำบ่ค่อยถึงหรือจั่งใด บ่ค่อยงามปานใด มึง ถ้ายางลัดเนี่ย ยางลัดยางเลาะ เห็นบ่ คลอนกระเล่น กำลัง สิเริ่มใหญ่เริ่ม งามแล้ว ก็กินไส้กินแก่นนี่แหล้วเนาะใกล้กักๆ เบิ่งบกแตงพี่ล่ะ ว่าน่ะ ว่า กุลุนกุลินอยู่เห็นบ่ ว่าน่ะ สะออน อีกจักหน่อยผลผลิตกัน ปีใหม่เพิ่นว่าปีใหม่ปีใหม่ ปีใหม่ได้เก็บแน่นอน 100%เพิ่นว่า แตงโมผลใหญ่ๆ เกิดขึ้นได้จากเม็ดแตงเล็กๆ โอ้งามงาม หน่วยงาม เคี่ยกับว่าเท่าไร แต่ว่า ให้ผลผลิตดี สวยงามลูกแต่ละลูก นี่แหละเวลาเพิ่นปลูกเคยถามเพิ่นครับ เพิ่นบอกว่าแต่ละต้นเพิ่นขอแค่ <coughs> หน่วยเดียว ลูกเดียว เอาแค่ลูกเดียว ปลูกพันต้นก็ได้พันลูก แต่ได้ลูกละ2 กิโล3 กิโล5 กิโล ก็แล้วแต่ ทางแดงเพิ่น อีกแค่2-3 มื้อนี่โอ้โหคุลุนกระลินกันทีเนาะ เอาละ พาเลาะชมโอ้ กุลูนอยู่เห็นบ่ กุลูนกุลูนกุลินกุลูนกุลินแบบนี้ งาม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 พอได้อยู่ บ่ได้ บางต้นก็ยังบ่ทันติดลูกก็ติดกาสอง เนี่ย โอ้โห มันปลูกได้เนาะ ระบบ เพิ่นเคยเฮ็ด เพิ่นเคยทำ เพิ่นก็จะค่อยเฮ็ดได้ สวนพี่ก็ค่อยงาม ต้นก็งาม เบิ่งแหน่ โอ้ย สวยงามจริงๆ เบิ่งแหน่บ่ล่ะ โอ้ งาม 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 งามคัก งามอีหลี ว่ะ สวยงามมากๆ เลย แตงโมเลยครับ นี่แตงโม อันนี้แตงโมครับ แตงโม นี่เพิ่นเก็บออก เห็นปะ นี่เพิ่นเก็บออก ว่าน่าเก็บออกถิ่มไว้แล้ว โอ้ เอาไปต้มแจ่วเนาะ คือสิแซ่บ เอาไปต้มแจ่วคือสิแซ่บ บ่ มันหน่วย ใบมันงาม ดีอยู่ใต้มัน โอ้ เก็บถิ่มเฮ็ดหยังเนาะ คือบ่เก็บไปขายเอาไปแกงเนาะ โอ้ เอาไปต้มแจ่วก็แซ่บเลย บักแตงโมหน่อย เบิ่งนี่งามอีหลีว่ะ ป่าแตงเพิ่น เบิ่งนี่ ใบนี่ งาม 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 ป่านี่งามเลย กำลังจ่อลูก กำลังติดลูกติดผล ได้หลายอยู่ครับ ผลผลิตปีนี้เพิ่น โอ้ เข้าท่า เข้าท่า พู้นน่ะ คุณลุงกิรินอยู่พุ่น เพิ่นเอาไว้ต้นละหน่วย เพิ่นสิเก็บออกหน่วยแล้วมันบ่งาม เพิ่นเก็บถิ่ม พู้นน่ะ คุณลุงกิรินอยู่พุ่น เบิ่งพุ่น โอ้ งาม นี่ก็ป่าหนึ่งอีก โอ้ พุ้นน่ะ ลูกก็ลงกิรินอยู่ ป่างามๆ มันก็เหลียวบ่ค่อยเห็นลูกเนาะ ป่าใดใบงามเหลียวบ่เห็นลูก บาดนี้ป่าใดใบบ่งาม โอ้ ลูกกุลุนกิรินอยู่บาด นี่ระยะห่างของร่องก็สิประมาณ 4 เมตร ระยะห่างของร่องแตงแต่ละร่อง นี่ร่องหนึ่ง นี่อีกร่องหนึ่ง ระยะห่างก็สิประมาณ 4 เมตร บักอึ บักแตงก็สิ ระยะร่องก็คือสิพอประมาณกันนะ ปู้นลำต้นเพิ่นมันสิอยู่พุ้น หม่องเกิดหม่องปลูก แน่ นี่เพิ่น บัดนี้เพิ่นก็สิคานออกมาจากผ้ายางที่เขาปู ออกมาทางนอกไป สวยงามดี เอาละครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ที่แปลงแตงโมของคุณพ่อหนูกัน ฝั่งไทยสงฆ์นะครับ บ้านมะชม หมู่ที่ 5 ตำบลพานแอ่น อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ครับ พุ้นละอีกช่วงหนึ่งที่ได้มาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งก็คือ ปีใหม่ครับ เพิ่นจะได้เก็บผลผลิตแตงโมครั้งแรกก็คือมันก็สิเก็บไปต่อไปเรื่อยๆ เนาะครับ หน่วยใดมันใหญ่ มันแก่ก่อน สุกก่อนก็เก็บก่อนนะครับ ปีใหม่เพิ่นว่าสิได้เก็บครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ